วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นวันแรก โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเฝ้า รับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน เจ็ดร้อย โดส สำหรับใช้ในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสุนัขและแมวภายในศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองเรือยุทธการ ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชน พร้อมกับพระราชทานป้ายห้อยคอสุนัขเป็นที่ระลึกโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานแก่เจ้าของสัตว์เลี้ยง จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดรักษาอาการมดลูกอักเสบ เนื้องอกบริเวณผิวหนัง และทำหมันให้กับสุนัขของประชาชนภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานปลอดภัยสูง การทรงงานดังกล่าวเป็นพระกรณียกิจที่สำคัญในการรณรงค์ช่วยลดปัญหาสุนัขจรจัด การดูแลสุขภาพและการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยง นับเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ โปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีและกองทัพเรือ ออกหน่วยให้บริการกับสัตว์เลี้ยงประชาชนในพื้นที่จังหวัดชลบุรี สอง วัน มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขและแมว หนึ่งร้อยสามสิบสอง ตัว และรับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สองร้อยเก้า ตัว โรคพิษสุนัขบ้าป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนให้กับคนและสัตว์ ควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแลด้วยการทำหมัน ลดโอกาสการแพร่เชื้อ ลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างยั่งยืน มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน เพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์เป็นที่ระลึก ร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ชื่อบัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า